สบายดีท่านผู้ชมคลิปกับตอๆมาเลยเนาะไอ้กระต่อจะคลิปที่แล้วเราท่านผู้ชมเด้อหลังจากที่เยาไปถ่ายสาๆนุ่มๆเพื่นฟ้อนงาม,งามๆมาท่านผู้ชมเมืองแล้วเนาะล่ะกะตอนนี้ก็มาพักสาวเมื่อยน้องเมกะกินน้ำล่ะกะดเดนเองเดนเมกะได้นนางกับสาตาดำสาวลาตายกับน้อุ่มแดนมาท่านผู้ชมเด้อแล้วก็น้องนังง่นล,นนละะน่นนละกะมูเพื่อนเพื่นเดี๋ยวจะถใช้เบอร์นี่มาพักมาพักกินข้าวปุ้นข้าวปุ้นน้ำปุญเชียบโอ้เสียบไว้เนี่ย ีเะนีวเพราะว่าตอนนี้ยังน้องเมียงจุกอยู่เ้าทำผสมน้องกำลังเมื่อยยังอันยังไล่พดมีคนอัานแบ๊บก็เจ้าคอมเมนต์ว่าเป็นยังมาวัดแบ๊บต้องมากินอันนี้บลอกบลอกก็เจ้าแนบบล็อกทำผสมแน่บตอบอ่านอ่านพื้นตามเป็นข้อพิเศษดีบานเข้าคือว่าพิเศษทุนข่านจะดีถามว่าเขากินเพป็นก็ดีใจอิ่มบุญ นนแปลว่าแห่งแห่งมาศรัทธาให้งมา่มาแจกร้ายสิแห่งเมื่อไปแห่งดีใจเนาะเออถาเิด่าห่าเอาาอเอิาห่งฐานเนาะคายแต่ว่าถ้าเกิดกันนี้ไม่เข้าไปซื้อเท้ากันดีเลยมาได้เมิดก่อนก็จะเด้ยว่าคายดีแล้วกันให้เอิน่าซื้อผูดซ้ายก็เอินให้เอิน่าคายเนาะโดยเอาเล<ด>ยนี่เมื่อกีอก้กเป็แะแซบขนาดนี่ เมื่อนี้ก็เจอ YouTube นึอว่าไลายคนมีแต่คนดังๆเลยอันนี้การน้อง,น,องน้องแนมชาแนลเลยค่ะผสมเด้อน,นี่ไลคคุณไลายค,น,ายค,น,ายคนก็นคือชีมูจกักนะยค่ะผู้สม,มแล้วก็นี่เอาไปเลยสา,สาวตาดำสาวลาวใต้สาวปากฝ่ายใ้เด้อาวบว่านเบ้าว่านเลสมเด้อ นองนาพาถัว่วและทัพชมเด้อท่านผู้ชมยักษ์นองนากับี้บอ้ออได้ดีท่านบี้กับโค้อมเมนต์ต<า>้อ,องเลยทดานผู้พชสมเด็อหนองนาพาทั่วและาัผพ้ชมเด้อ ซื้อบ้าคลายกับน้องเมย์นะทัผู้สมซื้อกันเลยน้องเมย์พาถั่วน้องนาพาถั่วทัผู้สมก็จะเห็นเป็นพิเศษด้แหละเพราะว่าตัวติดกันเลยไปแท็กก็ไปนากันเลยคทัผู้สมก็จะใหนแล้วแต่ว่ามีซองซองนะอบางของบุฟฟีมีซองซองกันทัพพสมเดินแต่ว่าส่วนใหญ่น้องเมกาจะทําคลิปสวนน้องนาซองน้องนาเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเขาซับน้องเมย์บขเป็นใจทัผู้สมบางเทอมก็เต็มบางเทอน้องเมย์กับขา้ันขานี่ชินาเลยประเทศไทยสบายดีเด้อสบายดี โอ้เอซน้องเมวะนี่โอ้เอแฟนครับของเดมีพาทัวร์เนาะพี่้องเนาะพี่ตาเพี่ตาเยอะเออโอมันฟอง เมือกหน้ามาทำผู้สมเลยนำเ่าาเวันนี้้าผู้เลยโคตรหมือนเรติดทิวาติดน้องเมย์ไปหน้ามันมันอย่าไปทวงน้องเมย์นะไมได้งามงามันกจดหน้ากรมันมันกัการนเารอีกน้องพี่น้องแล้วมีเวลาบ่มีเวลาไปเติมมาติไกด์มไกลกันเลยมันไปเติมผู้ส่แต่ละน้เนี้ยมันจำาไว้เลย้ี่นนียสิผ้าเบิ้งบรรยากาศนาะพี่น้องะคนรไร น้องมีซีบอลตัวละลืมเลยสิปผ้าไปเบิรงเันก็จะลำ้ลำลำ้ำน้องมอล,ำลำ้ลำเออม้ลำ้ลำลำไปก็จะจะลำ้ำมวนอ่อนสอ่อทา่นานผู้ชมน้อเคยไปฟังไ,ไงล่บอลไล่เทือแล้วท่านผู้ชมแล้วก็เคยทายลงเดชแล้วก็ไม่เคยทายลงแดชแต่ว่าเมื่อกี้น้องเมย์จะทายเพื่อว่าแบงค์น้องเมย์ก็กำลังเลือดอยู่น้องเป็นกำลังเลือดอยู่ประมาณ สาวแปนาทีเราสองไปเปอร์เ <lok> ซ็นต์ด like ้วยแล้วจะทายในอยู่ไหนถ้าก็จะกินข้าวปูนเรียบร้อยดังสองเมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะไปทายก็จะจันทรคืนลำนะลำแบบโอ้ยน่าจะลำลำเป็นบ่อลำเราไต่ไต่แต่โอ้ยละนู้นนะโอ้ยละนู้นละเอ้ยโอ้ยละนู้นไต่ไต่อุ้ยละนู้นนะเอ้ยน้อพี่น้องน้อไต่แต่ซ้ำหนั่นแหละวาวตาดับเราไต่ อันไรก็มีไหวนะพี่น้องเลยอันนี้ซอสตาดำกับข้วมนี่มันจะเป็นไวน์นงกันนะพี่โดถ้าผูดใดยังไ่เคยติดตามมันจะแบบินตามเดอซ่อนตาดำข้าวอกตายขาทงแล้วกันนมนเน่มันชาแนลเป็นภาษาอังกฤษพี่โดรู้สึินตามไปโดนหมดค่ะคลิปสไตล์เดียวกันเลยนะพี่สอลายเดีวกันผ้าลอกผ้ากินพี่โดเลยผ้าลอกผ้ากินผ้าม้วนนัซซีแหลกแล้วกน้ผ้าถั่วพอ เอาจวดเบิ่งจะขับเลนะมาได้กิน้ากปุนปเนื้อผักบเด้อผุญเนี่ย้าวปปุ้าคนอะไรบรรยากาศพี่น้องกับมวลเสื่นไปนอกพองเนาะเทอรนี่ไอโทนี่คนรอแต่งหน้างหนาให้น้องเนียก็เวยตะรัมนี้ไก่ลาน้ำเนาะพี่น้อง ได้องนามันจะเป็นไก่เียวแล้วกดีด้านไก่จะเปิดแล้วใส่บริการไอ้เพิ่นไหลเลยไก่ลำเดียวลาวท่ไก่ลำเดียวราวไทยเนาะแแดงเฟย์แแดงเฟย์เนาะโคก็ได้คนติดต้องกอคนจะ่ปเยว โซนนี้อินเตอร์โซนนี้อินเตอร์เป็นภาษาโซนนี้โซนนี้ภาษาอังกฤษอังกฤษเนาะพี่น้องเบอร์โทรเด้เบอร์โทรเด้อ่าเบอร์โทรที่ตอกกับหนองนากับหนองนาได้เนาะที่ต่อกับเป็นนาได้เออทำไรอย่าเข่ามาดินมาเที่ยวสะท้าท้าสอบถามนองนาได้เนาะแต่นี่หนองนาจะมีเพื่อนเป็นไกด์ล้อรอนเออเออเออใจดีเด้อแม่พี่น้องอ่ะ เดี๋ยวนี้กินอิ่มจนลับขาดทีบ้านนี้เซตบ้านนี้เขาจะได้ไปฟังม้อลำรำกันเดี๋ยวบอสเอวสิม้อลำเบิงเสาลาไต้บูมเป็นสาลาไต้เบิงม้อลำดอดนองเลยคือมาเนอะแบบตาดำแต่ยังบูธันเล็กายดีนะเนะโอ้สบายเน ไปได้ไงหลายหลายกลจคนจอยคนตัวน้อยเดีจะต้องไปฮักซาตูคนนยเกินนอย่เออกินได้น้อยนึ่งไปน้ำกันเกินน้อยเดอยากกินในเฮ็ดกินะอยากกินะกินน้อยเดียวกิน บัดไปฉันี่แต่น้องเมยแมมเอามมเอาเพื่อนิงงอมงมแยมยจะไปควยอี้ไม่ได้หันอาินัวนว่านีกินตี้อนบโอ้พันกิด้วยนะเออฟซีฟากทุเรียนมาให้อันบอมีน้องนาพนจมักทุเรียนได้ทำประสงคหมใจได้ร้าย ทดาช hehe, ช riding, ทดำเพื่อนเชียไทยตเรียนองนานานจะมีเอี้ีาะตัดดคนในในเมิองอยู่เนาะทางะตัดดำเีทยเรียนทาตดำกับปีนใจนําเพื่อนตุเรียนไปเลนองนาเป็นคนหลายเดตเรียนประเไทนวด้อเกียกคู่ตเรียนนวดอมันเป็นสีทอเนาะหรือว่าป้นลิงใ่าวเนาะอ้มเป็นสีทองมัน อ๋อบรสต์โปเออกอเห็นเนอนี่จะส่อนไลน์เด็กกินแต่โนเดียนบานเท่ากับเป็นเอ่อ บก็ให้ F1 F1 ก็มาก็มาทัวรเรียนรถทองมันกอบนอี่กไม่กอบกรอบกฟอบไรเ <S 1> <S 1> ียบๆเลยวันนี้มันเหลออไรแ่เมมันคืออยู่ซื่อๆแต่ประมาณยังมีูัวทัวรเรียนแต่เเป็นรถสูงขาค่อ อาก้าฮูว่าอยู่ประเทศไทยส่ทยทงทุเรียนมาได้แล้วนเนาะโอ้ยนี่เอฟซีน้งนองนายก็ส่งให้น้องนายและพี่มักทุเรียนนะท่านผู้ชม <c oughs> นี่เราจะมาก,กินทุเรียนนะท่านผู้ชมแต่เพบนว่ามืม่อได้บนมีเงินก็บม่ได้กินโอ้ยอยากให้เห็นภาพ,พมือเซาแกะทุเรียนเด้เพิ่งไปเอามาแต่ใส่หูแกะทุเรียนออกมาเราทุเรียนเท่านี้แหละออน่ารักนง น่าักกันนะเป็นน้อยเลยเป็นน้อยสมีแต่ว่าเวลาแกออกมาไม่ดีนะมันรีบม่ดีออกแล้วไปหมดเลยมึงเคยเห็นเจ้าถือซัมมี่แบบน้อยแห่งอิี่ได้ไหมน้อยแห่งมันปูนีอ่ะนะมันสิออกเกยเห็นเจ้ามีน้องแกมาะักตัวหันใหญ่ซัมมี่อ้วนเนาะแกบอเวลาแกมาะหันตัวดีอ่ะแบบต้องเกยยังน้อยนี่ยได้ดูอ่าอีกแล้วนี่อีกแล้วนี่ นี <S <s ่นี่นี่ยดนผอกินยาเพว่ยบตอนนี้ถ้าฟังมอลมก็จะไปอย่างบหานลำเดือทำรูสมเดิรนี่ยัสิผ้าเลยตะลัเหมือดเหือไหโอ้สิเมือแล้วบอสิผ้าเมือกินยา้านูมเพราะว่าันทนท้ายดีเกจะอาการเมื่อยนะอรายนนันะโอ้บไดงมอรมันกันสำนอโอเคเลือกการเลืกก อ่าเป็นคลิปหน้าเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็วัดสิบไปเบิงมอลำคลิปเปิ้ลไปเบิงมอลำมแต่ก็ยังจะไปได้เบิงเถื่อเพราะว่าเพิ่อนไม่ได้ไปหันไปลำเดือเออเขาก็เลยแบบน,นัง่งลมกันทักทายกันนี่แหละทับุสมแต่ก็คลิปหน้าเด้ออย่าลืมไปติดตามเพื่อนได้ทผู้ชมเด้อติดตามสาวลาใหม่เด้อตอนนี้ยัง่วยอยู่ ตอนนี้เด็กควยอยู่มาคลิปลงสร้า่ะหมดใจหรอเตาใบใบเด้อถ้าผสม่ลยปวดได้เพิ่เสาใบใบแน่ใจน้องเมี่เด้อใจร้ายนอาดืมกินตามน้ำน้ำชาแนวอ่ะ้าผสมเด้อนี่ส่วนเขาส่วนเขาอย่างสิได้อยู่เบิ้งมอลาแล้ว้องนั้นาะโอ้ยขาเบิ้งมะลามน้ำกันด้อทถาผส เอาทิ้งยางออกไปเนาะแม่อนาผู้สมเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ว่าชิพาไปเบิ่งง้อลำเลยกันอย่างๆเธอเด้อทําผู้สมแต่ว่าต้องในนางท่าท่าโมงคุณแหละพวกหัวก็จะจะล่ำจังโม่งทําส่วนร้อน้องมิกกับน้องนางก็จะนางท่านี่แหละตอนนี้แบ็นน้องมิกอ่ไกลจะเมินละอดใจรอคลิปต่อไปทําผู้สมเด้อสําหรับมื่อนี้บายบายสําหรับคลิปนี้บายบายโซเซเราจะได้กลับแล้วบายบาย